อ่ะข้อที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีจุด D อยู่บน เอ บี นะครับโอเค จุด D อยู่บนด้าน เอ บี นะ จุด E อยู่บน บี ซี จุด E อยู่บน บี ซี นี่จุด E อยู่บน บี ซี สี่เหลี่ยม ดี อี จี เอฟ เป็นจัตุรัส ตรงนี้เป็นจัตุรัสแปลว่าสี่ด้านต้องยาวเท่ากันนะ ให้หาว่า เอ ซี จะยาวเท่าไหร่โอเคให้หาความยาวด้านด้านนี้ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ โดย ดี บี เท่ากับ สี่สิบแปด ดี บี เท่ากับ สี่สิบแปด บี อี เท่ากับ สามสิบหก เห็น สี่สิบแปด สามสิบหก นี่ แม่ สิบสอง ตัดมันจะได้ สาม ได้ สี่ มันก็เข้าอัตราส่วน สาม สี่ ห้า ทันทีใช่ไหมครับ นะจะเข้าอัตราส่วน สาม สี่ ห้า ทันทีนะครับ พิจารณาสามเหลี่ยมมุมฉาก ดี บี อี นะ จะเป็น สามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า นะ ไอ้ที่เป็นสามส่วนน่ะก็คือ บี อี ไอ้ที่เป็นสี่ส่วนน่ะก็คือ ดี บี เพราะฉะนั้นที่เป็นห้าส่วน ก็คือ ดี อี นะ สามส่วนเท่ากับ สามสิบหก งั้นหนึ่งส่วนก็ต้องเท่ากับ สิบสอง งั้นห้าส่วน ก็ต้องเป็นห้าคูณสิบสองก็คือหกสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่เหลี่ยมความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส D E G F จะยาว ด้านละหกสิบหน่วย นั่นก็คือ ดี อี เท่ากับ อี จี เท่ากับ เอฟ จี เท่ากับ ดี เอฟ เท่ากับหกสิบนะ โอเคหรือว่าบางคนก็พีทาโกรัสตรงๆ หรือจาก ความยาว ด้าน สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉาก ดี บี อี จะได้ ดี อี ยกกำลังสอง เท่ากับ ดี บี กำลังสองบวกกับ บี อี กำลังสอง สี่สิบแปดกำลังสองบวกด้วยสามสิบหกกำลังสอง สี่สิบแปดกำลังสอง สองสามศูนย์สี่ หนึ่งสองเก้าหก สามพันหกร้อย ดี อี กำลังสองได้สามพันหกร้อย เพราะฉะนั้น ดี อี จึงเท่ากับ square root สามพันหกร้อย ก็จะเท่ากับหกสิบ นะก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ นะ คนคล่องๆคงไม่มีใครมาพีทาโกรัส นะ คนคล่องๆเขาคง เขาคงเลือกทำแบบนี้มากกว่า อ่ะ งั้นเรา เอาความยาวที่เรารู้มาเข้ามาใส่ในภาพก่อนเนาะ หกสิบ ช่วงนี้หกสิบหกสิบหกสิบ ครับ อยากรู้ความยาว เอ ซี โอเค พวกนี้สามเหลี่ยม เล็กๆที่เห็นอีกสองรูปนะครับสามเหลี่ยม เอ ดี เอฟ นะสามเหลี่ยมกลางนะ สามเหลี่ยม เอ ดี เอฟ แล้วก็สามเหลี่ยม เอ่อ ซี จี อี นะครับมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับกับสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเรียงพวกสามเหลี่ยมคล้ายนะครับโดยการขอไล่มุมก่อนแล้วกันนะครับนะขอไล่มุมให้เห็นก่อน ขอไล่มุมให้เห็นก่อน งั้นเดี๋ยวขอเอาเลขหกสิบออกก่อนเนาะ จากการที่ พวกนี้เป็นจัตุรัสทำให้มุมยอดพวกนี้เป็นมุมฉาก มันก็เลยมีผลทำให้ มุมตรงนี้ต้องเป็นมุมฉาก มุมตรงนี้ต้องเป็นมุมฉาก นะครับ ต่อไปอีก ถ้าครูสมมุติว่า มุมตรงนี้เป็นมุมหนึ่งขีด แล้วก็มุมตรงนี้เป็นมุมสองชั้น นะครับเด็กๆจะพบว่าเมื่อมองจากรูปใหญ่นะครับมองจากรูปใหญ่นะครับ มุมหนึ่งขีดกับมุมสองชั้นเนี่ยจะต้องรวมกันแล้ว ได้เก้าสิบองศา นะครับเพราะว่า มุมภายในรูปสามเหลี่ยม จะต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับไอ้เจ้ามุมนี้มันเอาไปแล้วเก้าสิบ เพราะฉะนั้นอีกสองมุมตรงนี้ คู่เนี่ยต้องรวมได้อีกเก้าสิบ ดังนั้นสรุปว่ามุมหนึ่งขีดกับมุมสองชั้นจะต้องรวมได้เก้าสิบ นะครับ นะทีนี้เมื่อเราเอารูปอื่นๆมาคิดประกอบกันด้วยนะครับนะ มุมแบบหนึ่งขีด รวมกับมุมแบบสองชั้นเนี่ย ต้องได้อีกเก้าสิบองศา นะครับ เมื่อเราไปพิจารณารูปอื่นๆ นะเริ่มจากสามเหลี่ยม เอ ดี เอฟ นะสามเหลี่ยม เอ ดี เอฟ เด็กๆสังเกตครับมุมหนึ่งขีดก็คืออยู่ที่ A มุมหนึ่งขีดจะอยู่ที่ A มุมฉากจะอยู่ที่ F มุมฉากจะอยู่ที่ F งั้นไอ้เจ้ามุมตรง D ตรงนี้ เจ้ามุมตรง D ตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้นะ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย เนี่ยมุมนี้ มุมนี้ มันต้องรวมกับ มุมหนึ่งชั้นแล้วได้เก้าสิบ เพราะฉะนั้น มุมนี้ ต้องโตเท่ากับมุม สองชั้นครับ นะ ก็คือตรงจุด D นะครับมุมตรง D นะครับ สรุปครับ ไล่รูปต่อไปอีก มาไล่รูปนี้ นะไล่รูปนี้นะครับ E G C E G C E G C เนี่ย มุมตรง C เนี่ยเป็นมุมสองชั้นอยู่ มุมตรง C เป็นมุมสองชั้น แล้วก็มีมุมฉาก อยู่ตรง G มุมฉากอยู่ตรง G นะดังนั้นไอ้เจ้ามุมข้างบนเนี่ยครับ ตรง E เนี่ยนะครับ ก็จะได้ มุม E มุม จี อี ซี ไปบวกกับมุมสองชั้น ต้องได้เก้าสิบ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้ามุม จี อี ซี จะเป็น จะมีขนาดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ จะต้องเท่ากันกับมุม หนึ่งขีด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องกลายเป็นมุมหนึ่งขีดไปนะครับตอนนี้ คล้ายกันสามรูปแล้วนะ ไล่ต่อ เมื่อกี้เราได้มาว่าตรงนี้เป็นมุมสองชั้น นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมหนึ่งขีด นะครับ เอาละ เมื่อเราพิจารณา มุมตรงนี้ นะครับ พิจารณารูปสามเหลี่ยม ดี บี อี นะครับ พิจารณาสามเหลี่ยม ดี บี อี นะ แล้วก็เนี่ยมองกันตรงนี้เลย นะ ตรงนี้เก้าสิบองศาอยู่นะครับ แล้วก็ มีตรงนี้เป็นมุมหนึ่งขีด ตรงนี้เป็นมุมหนึ่งขีด นะ เมื่อเราไล่ความสัมพันธ์ตรงนี้ นะเราก็จะได้ว่า มุมตรง E เนี่ย ดี อี บี นะครับ บวกกับ เก้าสิบ บวกกับมุมหนึ่งชั้น แล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็แปลว่ามุม ดี อี บี บวกกับมุมหนึ่งชั้น แล้วต้องได้ เก้าสิบ นะครับ อย่าให้ เก้าสิบ ตัวนี้ไปลบนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ เหลือ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นขนาดของมุม ดี อี บี จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ต้องเท่ากับ มุมสองชั้น นะ ดังนั้น ภาพของมันก็เลยนะ ถ้ามุม ดี อี บี เป็นมุมสองชั้น มันก็จะทำให้ มุมข้างบนนะครับ มุมข้างบน ก็คือ บี ดี อี จะต้องเป็นมุมหนึ่งขีด นะ นั้นในเมื่อรูปนี้มีอัตราส่วนเป็น สาม สี่ ห้า รูปอื่นๆก็จะมีอัตราส่วนเป็น สาม สี่ ห้า เหมือนกันไปด้วย เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมมุมฉากทั้งสี่รูป ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน จึงมีอัตราส่วนเป็น สาม สี่ ห้า เหมือนกัน คุณรวบรวมมาตั้งแต่ตั้งแต่อันแรกเลยนะ อันใหญ่ เอ บี ซี อันถัดมา เอ เอฟ ดี อันย่อลงมาอีก คือ อี จี ซี แล้วก็อันเล็กที่สุด ก็คือ ดี วี อี พวกนี้เป็นสามเหลี่ยมสามสี่ห้าเหมือนกันหมด อ่ะทีนี้เอาความยาวหกสิบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเข้ามาใส่นะครับ นะ ความยาวที่จะเป็นหกสิบนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ G หกสิบ F G F G D F อืมโอเค เอฟ จี ช่วงนี้หกสิบ นั้นถ้าเราจะหา เอ ซี นะครับเนี่ยโจทย์สั่งให้เราหา เอ ซี จะเห็นว่า เราต้องเอาความยาวสามช่วงนี้มารวมกันนะครับก็คือ ช่วงแรก เอ เอฟ ช่วงที่สอง เอฟ จี ช่วงที่สาม จี ซี นะ เอฟ จี รู้แล้ว งั้นที่เราต้องหาก็คือ เอ เอฟ กับ จี ซี หา เอ เอฟ กับ จี ซี นะครับ G ครับ จากรูปอันนี้เนาะ จะเห็นว่า เอ ซี ก็คือ เอ เอฟ บวก เอฟ จี บวกกับ จี ซี นะครับ โดยช่วงตรงนี้คือหกสิบแล้ว นะ ซึ่งตรงนี้คือหกสิบนะครับ นะนั้นเราก็เลยต้องหา เอ เอฟ กับ จี ซี นะครับ นะ เอ เอฟ ก็จะได้มาจากรูป เอ เอฟ ดี นะครับหา เอ เอฟ จากรูปสีเขียว เอ เอฟ จากรูปสีเขียวได้ นะหา จี ซี จากรูปสีม่วง อ่ะโอเคงั้นจากรูปสีเขียวนะครับ เทียบกันกับรูป รูปนี้ ที่เรารู้อัตราส่วน เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน ตอนนี้ก็หันทางเดียวกันอยู่แล้วด้วยนะครับ นะ มองได้ตรงๆเลยนะครับ นั้นก็จะได้ว่า เอ เอฟ ส่วน หกสิบ ก็จะเท่ากับ สี่สิบแปด ส่วน สามสิบหก เพราะฉะนั้น เอ เอฟ ก็เลยเท่ากับ สี่สิบแปด ส่วน สามสิบหก คูณด้วย หกสิบ แม่ สิบสองตัดได้สี่แม่สิบสองตัดได้สาม สามไปตัดได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณสี่ก็เลยได้ เอ เอฟ ออกมาเป็น แปดสิบ ต่อไปก็ จี ซี บ้างนะครับ นะ เราไปหา จี ซี ได้จากรูปสีม่วงนะครับ ยกรูปคู่นี้มาไล่เลย นะ ก็เขียนอัตราส่วนสามเหลี่ยมคล้ายเนาะ ก็เป็น จี ซี ส่วน หกสิบ ก็จะไปเท่ากับ สามสิบหก ส่วนด้วย สี่สิบแปด เพราะฉะนั้น จี ซี สามสิบหก ส่วน สี่สิบแปด คูณด้วย หกสิบ แม่ สิบสอง ตัด ได้สามได้สี่ สี่ไปตัดหกสิบได้สิบห้า สิบห้า สามได้สี่สิบห้า อ่างั้นก็ ครบหมดแล้วนะครับ นะ ก็ยกตรงนี้มานะครับ จาก เอ เอฟ จาก เอ ซี ยกตรงนี้มานะ เอ ซี ก็จะเท่ากับ เอ เอฟ ได้แปดสิบ นะบวกกับ เอฟ จี คือหกสิบ บวกกับ จี ซี คืออีกสี่สิบห้า นั้นก็เลยได้ เอ ซี เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะก็ ข้อนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนะ ไล่ให้ดู ละเอียดละเอียดมันก็เลยดูยาว นะ ถ้าคนคล่องๆอยู่แล้วมันก็คิดในใจได้ นะเป็น step step ไม่กี่ขั้นก็ก็จบละ นะมองสามเหลี่ยมสามสี่ห้าสามเหลี่ยมสามสี่ห้าสามเหลี่ยมสามสี่ห้าจบแล้ว นะครับ